สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ You and Your Style นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเสื้อผ้า อีกทีหนึ่ง นะครับ ก่อนหน้านี้เราพูดกันไปแล้วเรื่องเสื้อผ้าชิ้นหลักๆ ที่ผู้ชายควรจะต้องมีเก็บเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อ เชิ้ตกางเกง แล้วก็แจ็คเก็ตหรือว่าพูดถึงเรื่องรองเท้านะครับ ทีนี้วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง ปัญหาในการใส่เสื้อผ้า จริงๆก็จะมี หลักๆที่เราเจอบ่อยจะมีคนอยู่ 3 กลุ่มนะครับที่มีปัญหา ในการใส่เสื้อผ้านะครับหนึ่งก็คือคนที่ค่อนข้างอ้วนหรือว่าค่อนข้าง มีเนื้อมีหนัง อาจจะท้วมๆหน่อยนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนที่มีรูปร่างที่ไม่ค่อยสูง ถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะแค่150 กว่าๆ160 กว่าๆอะไรประมาณนั้น อีกพวกหนึ่งก็คือพวกที่มีผิวสีคล้ำ วันนี้เราจะมาพูดถึงแค่เรื่องของคนอ้วนคนตัวใหญ่ คนรูปร่างใหญ่ ๆ ก่อน เรามักจะมีความเชื่อนะครับสำหรับกลุ่มคนที่รูปร่างใหญ่หรือว่าคนอ้วนเนี่ยนะครับ เท่าที่เคยเห็นหรือเคยอาจจะได้เคยคุยหรือแม้กระทั่งเพื่อนๆหรือคนใกล้ชิดที่เราเจออยู่เป็นประจำเนี่ยความเชื่อตรงที่ว่าถ้าเราอ้วนเราจะต้องใส่เสื้อผ้าตัวใหญ่ๆไว้ก่อน เพื่อที่ว่ามันจะช่วยพรางเรา ไม่ให้เห็นว่าเราตัวใหญ่ มันไม่น่าจะใช่อย่างนั้นนะครับ เอาง่ายๆลองจินตนาการว่าสมมุติว่าแจกันเงี้ยเรามีแจกันไซส์ small ไซส์เล็กอยู่อันหนึ่ง เราไม่อยากให้เห็นว่ามันไซส์เท่านี้ เราก็เอาแจกันที่ใหญ่กว่านั้นนะครอบปิดไปซะ สิ่งที่เราเห็นก็คือเราเห็นแจกันตัวอันที่ใหญ่ขึ้น เหมือนกันนะครับ เหมือนเสื้อผ้าคนที่ตัวใหญ่หรือตัวอ้วน พยายามที่จะใส่เสื้อผ้าใหญ่ๆ เพื่อที่จะเชื่อว่ามันจะช่วยพรางให้เขาดูตัวเล็กมันเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าเสื้อผ้าใหญ่มันก็ต้องทำให้ดูใหญ่ จากที่ใหญ่ไซส์ large ก็อาจจะกลายเป็นใหญ่ เห็นภาพว่ากลายเป็นใหญ่ไซส์ extra large หรือ XXXX large ไป ซึ่งมันเป็นความเชื่อที่ผิดนะครับ ต้องพูดตรงๆเลยนะ ว่าถ้าอ้วนก็คือไม่มีอะไรไม่มีเสื้อผ้าอะไรที่ทำให้คุณดูผอมได้ เอาจริง ๆ อันนี้คือความจริง นะครับ เพียงแต่ว่า เสื้อผ้าบางประเภท ถ้าคุณรู้วิธีการใส่เนี่ย มันจะช่วยพรางในจุดที่คุณไม่อยากให้คน เห็น แต่มันไม่มีทาง มันเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะทำให้คุณดูผอมลง หรือคุณดูตัวเล็กลงนะครับ มันเป็นความจริงว่าเราตัวใหญ่ นะครับ ทีนี้โอเค วันนี้เราก็จะมา แนะนำกันว่า มันมีอะไรบ้างที่จะทำให้ที่มันจะช่วยพราง รูปร่างเราไม่ให้มันเห็นหรือว่าไม่ให้มัน เน้นเด่นชัดไอ้ตรงจุดที่เราไม่อยากให้เห็นนะครับยกตัวอย่างเช่น ไม่อยากให้เห็นว่าพุงใหญ่ไม่อยากให้เห็นว่าแขนขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเริ่มจากเรื่องเสื้อก่อน เสื้อเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้เรา เท้าความไปว่าคนมักจะเชื่อว่า ถ้าเป็นคนตัวใหญ่มีพุงเราต้องใส่เสื้อผ้าใหญ่ๆเข้าไว้ก่อน แน่นอนมันก็จะไม่เห็นพุงชัดแต่มันไม่ทำให้คุณดูตัวเล็กแน่นอน เพราะว่าถ้าเสื้อผ้าที่ใหญ่ขึ้นก็คือคุณก็จะดูใหญ่ขึ้นไม่ว่าจะเป็นความกว้างหรือไม่ว่าจะเป็นความยาวซึ่งมันจะโอเวอร์จากตัวคุณไปมันก็ ดูผิดปกติอะครับมันก็ไม่สามารถที่จะช่วยให้คุณดูดีได้ทีนี้สิ่งที่เราจะแนะนำก็คือ สำหรับเสื้อ ก็ใส่ให้มันพอดีพอดีคำว่าพอดีพอดีหมายความว่า ไม่ใหญ่เกินไป แล้วก็ไม่ฟิตคับติ้วจนเกินไป นะครับ ให้มันไซส์พอดีพอดีกับเรา นะครับให้แขนก็แขนเราใหญ่เท่านี้ก็ให้เสื้อมันหลวมกว่าแขนเรานิดนึงหรือว่าช่วงตัวเราเท่านี้ก็ให้เสื้อมันหลวมกว่าตัวเรานิดเดียวทีนี้ วิธีการก็คือว่าไอ้การที่เราใส่เสื้อผ้าที่มันไซส์พอดีตัวเราอย่างน้อยเนี่ย มันก็ยังทำให้เห็นเป็นรูปร่างของคนปกติ นึกออกไหมครับว่าโอเคเราก็คือรูปร่างเราเท่านี้นะ เรามีเอวนะถึงแม้ว่าเราจะอ้วนหรือว่าแขนขาเราก็ไม่ได้ใหญ่มากเกินไปเท่าที่เราใส่เสื้อใหญ่อะมันก็ใหญ่เท่าที่เห็นเนี่ยครับก็คือประมาณนี้แหละ นะครับทีนี้มันก็จะมีหลายๆวิธีก็คือยกตัวอย่างเช่นนะครับใส่เสื้อผ้าสีสว่างมากๆถ้าจะใส่เสื้อสีขาวอ่ะสมมติว่าอยากใส่เสื้อสีขาวหรือสีอ่อนทั้งหลายเนี่ยนะครับ ก็พยายามเลือกที่มันมีลาย นะครับมีลายทางตรงลงมานะครับลายทางตรงลงนะครับไม่ใช่ลายขวาง นะครับมันก็จะช่วยแบ่ง ตัวคุณเวลาคนมองมันจะแบ่งคุณเป็นช่องช่องทำให้มันทำภาพมันจะลวงทำให้เรามองว่าตัวเราอะเล็กลงนะครับแต่จริงๆตัวเราไม่ได้เล็กลงหรอกมันแค่ พรางมันช่วยพรางให้เราดูเหมือนกับรูปร่างเราเล็กลง แล้วก็มันจะมีเสื้อเชิ้ตบางประเภทเนี่ยนะครับ ซึ่งอันนี้อาจจะไซส์เล็กหน่อยแต่เดี๋ยวผมพูดถึงหมายถึงว่าถ้าเป็นไซส์ใหญ่ คือเราพูดกันถึงไซส์เสื้อทรง body fit ก็คือพอดีพอดีตัวหมายความว่า มันก็จะไม่ใช่เสื้อที่ตัวกว้างมากนะครับทีนี้เวลาเราใส่ ด้านหน้าเนี่ยมันก็จะเห็นความแบบไม่กว้างของมันเพราะมันอาจจะเข้าเอวนิดนึงหรือมันอาจจะทรงพอดีพอดีกับตัวเรานะครับ ทีนี้ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนอ้วนหรือคนตัวใหญ่แล้วเราใส่ข้างหน้าเนี่ยเสื้อแบบนี้ข้างหน้าเนี่ยจะทำให้เรามองข้างหน้าเนี่ยนะครับมันจะทำให้เราดูตัวแบบ มีรูปร่างนะครับไม่ได้กว้างมากแบบมีรูปร่างลงมา แต่ว่าเราต้องเลือกที่มันมี จีบด้านหลังแบบนี้นะครับ จีบด้านหลังแบบนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าจีบด้านหลังแบบนี้ก็คือมันเป็นการเพิ่มเนื้อผ้าชิ้นหลัง เพิ่มเนื้อผ้าชิ้นหลังของเชิ้ตนะครับทำให้เวลาเราสวมถึงแม้ว่าข้างหน้าจะดูสลิมอ่ะแต่ว่ามันไม่ได้รัด ตรงช่วงตัวเราหรือช่วงพุงเราเพราะว่ามันมีผ้าที่มันเผื่อเอาไว้ทำให้เวลาใส่เนี่ย ช่วงพุงช่วงตัวเราจะไม่ถูกรัดเกินไปถึงแม้ว่าทรงที่ถ้ามองด้านหน้ามันจะพอดีพอดีตัว นะครับอันเนี้ยคืออยากให้ไปลองดูนะครับก็คือเชิ้ตที่ไซส์ ขนาดหรือทรงพอดีพอดีกับตัวเราแต่ว่าพยายามเลือก ที่ด้านหลังมันมีจีบแบบนี้จะเป็นจีบตรงกลางแบบนี้หรือจะเป็น2จีบด้านข้างก็ได้นะครับเราลองเลือกอย่างนี้แบบนี้ดู นะครับแล้วลองใส่ดู เรื่องเสื้ออีกเหมือนกันก็คือก็พยายามอย่าใส่เสื้อแขนสั้น หรือถ้าสั้นก็ให้อย่าสั้นมากก็คือพูดง่ายๆคือใส่เสื้อแขนยาวมันก็จะช่วยปิดแขนเรานะครับถึงแม้ว่าเราจะแขนใหญ่แต่ถ้าเป็นแขนยาวปุ๊บ อาจจะด้วยสีหรือด้วยลายของเสื้อมันก็จะทำให้ดูแขนเราดู ไม่ได้ใหญ่เท่าที่เราเป็นจริง สมมุติว่าใส่เสื้อเชิ้ตทำงาน นะครับก็ แนะนำว่าควรจะใส่เนคไทด้วย เพราะว่าเนคไทเนี่ยพอเราใส่เนี่ยแล้วมันห้อยลงมาเนี่ยมันเหมือนกับมันก็ช่วยแบ่งครึ่งตัวเราให้ไม่ใช่ว่าเป็นคนตัวกว้างแต่ว่าถูกแบ่งให้เราดูอาจจะทำให้เราดู ตัวแคบลงนะครับเนคไทที่เส้นใหญ่หน่อย นะครับเส้นกว้างหน่อยเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้พื้นที่ของส่วนตัวเราเนี่ย ถูกบังมากขึ้น นะครับด้วยเนคไทที่กว้างโอเคกว้างก็กว้างก็ไม่ได้ว่ากว้างจนเวอร์แต่หมายความว่าก็อย่าใส่เส้นเล็กๆให้ใส่เส้นกว้างนิดนึงทีนี้ ก็จะมีโอเคมันก็จะมีเสื้อยืด กับเสื้อโปโลถ้าเลือกเสื้อยืดที่มันมีลาย นะครับมีลายในตัวเนี่ยลายยิ่งใหญ่ลายเยอะๆมันก็ยิ่งดีเพราะว่ามันก็จะช่วย ทำให้เราดูพรางให้เราดูตัวเล็กลง หรือถ้าเป็นเสื้อโปโลก็เอาโปโลที่มันมีอาจจะเลือกโปโลที่มันมีเส้นลายทาง นะครับก็จะช่วยตรงนั้นด้วยได้เหมือนกันพยายามเลือกลองหรือเลือกอันที่มันไม่ยาวมากหรือถ้าจำเป็น นะครับก็สมมติชอบเสื้อตัวนั้นช่วงบนช่วงแขนช่วงบนใส่พอดีมากเลยแต่ตัวมันยาวทำไงดีเวลาเอาเสื้อออกมานอกกางเกงมันก็จะดูยาวเหมือนเราใส่เสื้อไซส์ใหญ่กว่าตัวแล้วก็ทำให้ดูตัวใหญ่อยู่ดีเนี่ย ก็ไปหาช่างให้เขาช่วยเก็บชายซะให้ความยาวของชายเสื้ออยู่สักประมาณแค่สะโพกเราเนี่ยประมาณตรงจุดที่สะโพกที่กว้างสุดของเราตรงนี้นะครับ แล้วมันจะทำให้เราดู โอเคดูสมส่วนไม่ดูว่าเสื้อยาวเกินกว่าขา แล้วก็มันไม่ดูทำให้ตัวใหญ่เกินไป ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องกางเกงกันบ้างนะครับ สำหรับคนที่มีพุงหรือคนตัวอ้วนหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเป็นไปได้ควรจะเลือกกางเกงที่ ไม่เอวต่ำเกินไป เพราะว่าอะไร เพราะว่า เราหลาย ๆ ที่เราจะสังเกตเห็นนะครับ คนที่มีพุงเยอะ ๆ เนี่ยพุงหลามเนี่ย แล้วใส่กางเกงเนี่ยแล้วมันด้วยความที่พุงมันใหญ่แล้วกางเกงมันก็จะถูก ล่นลงไปอยู่ใต้พุง เมื่อขอบกางเกงมันถูกล่นลงไปอยู่ใต้พุงเนี่ยมันยิ่งขับให้พุงเนี่ยมันหลามออกมาชัดเจนมากขึ้นนะครับ เราควรจะหากางเกงที่มันช่วยมาปิดช่วงพุงตรงกลางๆของเราพอดีพอดีช่วยมาแบ่งให้แบ่งครึ่งพุงเราให้มันดูว่า มันไม่ได้หลามออกมานะแต่ว่ามันโอเคมันมีเส้นนี้ปิดอยู่เส้นกางเกงปิดอยู่ นะครับไม่ลงไปอยู่ใต้พุง อย่าพยายามเลือกกางเกงเอวต่ำ ดันพุงของเราออกมาจนมันหลามออกมานะครับ อีกเรื่องก็คือ ถึงแม้ว่าจะเป็นกางเกงเอวสูงนะครับ แต่ถ้าเป็นกางเกงเอวสูงที่ ไม่มีจีบเป็นแบบด้านหน้าเป็นเรียบๆไม่มีจีบเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะทำให้ ภาพของพุงช่วงหน้าท้องนี่มันชัดเด่นชัด อีกเหมือนกัน มันก็คือมันจะแบบแบนๆอ้วนๆอยู่ตรงนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเกงเอวสูงขึ้นมาแต่ว่าหน้าท้องเราจะเห็นชัด ควรจะเลือกกางเกงที่ มีจีบหน้าอย่างน้อยสักจีบหนึ่ง นะครับกำลังดีคือ1จีบ เพราะว่าไอ้จีบหน้าเนี่ยนะครับ มันจะเป็นเส้นตรงเนี้ย ไอ้เส้น2เส้นนี้นอกจากจะช่วยเพิ่มเนื้อผ้าให้มันไม่ฟิตจนมันแน่นออกมาเนี่ย มันยังเป็นเส้นที่ถ้ามองด้วยตา มันก็เหมือนกับมาช่วยแบ่ง ตรงนี้ช่วยพรางช่วยปิดตรงพื้นที่ตรงนี้ของเราด้วยเหมือนกัน นะครับ ลองดูกางเกง สมัยใหม่ทั่วไปเดี๋ยวนี้ก็จะมีทั้งแบบไม่มีจีบแล้วก็แบบมีจีบ ลองดูครับแนะนำว่าลองไปดูแบบที่มีจีบสักหนึ่งจีบสำหรับคนที่ มีพุงใหญ่ๆ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการรีดกางเกง ถึงแม้ว่ากางเกงสแล็กบางตัวที่คุณใส่เนี่ย มันอาจจะไม่มีจีบนะครับถ้ามันมีจีบก็โอเค แต่ถ้าสมมติมันไม่มีจีบยังไงคุณก็ควรรีดให้มันเป็นเส้นตรงตรงนี้ลงมา ยาวลงไปเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่า ถ้าสมมติกางเกงเราเป็นกางเกงขากว้างเนี่ยไม่ใช่สลิมเนี่ยขากว้างหน่อยเนี่ยไอ้การที่เราเล่นรีดให้มันมีเส้นตรงข้างหน้าตรงกลางข้างหน้า มันจะช่วยทำให้ขาเราดูเพรียวลง เพรียวลงทั้งสองข้าง ถ้าเราใส่กางเกงไปขาใหญ่ๆขากว้างๆเนี่ย แล้วเรายังรีดให้มันเป็นบานออกเนี่ย มันดูด้านหน้าแล้วมันดูตลก ควรจะรีดกางเกง ต่อให้มันไม่มีจีบก็ควรจะต้องรีดให้มันมีเส้นข้างหน้า2เส้น สูทก็เหมือนกัน ควรจะเลือกสูทที่เป็นผ้าแบบที่เป็น pinstripe นะครับ เหมือนเวลาเราใส่เสื้อเชิ้ตแล้วก็เราใส่ที่ผมแนะนำว่าให้ใส่เสื้อลาย สูทก็เหมือนกัน เราก็เลือกที่มันมี pinstripe นะครับทำให้ดูแบบ ช่วยพรางร่างกายเราให้ดูไม่กว้าง มันถูกแบ่งซอยย่อยๆๆด้วยเส้น pinstripe เนี่ยนะฮะ การตัดสูทของคนตัวใหญ่นะครับ เราสามารถ brief เขาได้ว่าขอให้มัน ทรงเนี่ยให้มันเข้าเอวให้เห็นชัดเจนว่าเอวเป็นเอว นะครับข้างหน้ามันจะพุงมันยื่นอะไรก็แล้วแต่มันก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าถ้ามองจากด้านหน้าเนี่ยมันควรจะต้องเข้าเอว รูปตัวอย่างที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยครับก็คือเป็นพิธีกร Miss Universe คือเขาไม่ได้เป็นคนตัวผอมเลยนะ ท่าทางจะดูเป็นคนตัวใหญ่แล้วก็อาจจะมีพุงนิดนึงด้วยซ้ำแต่ว่าเขาก็ไม่ได้จะต้องใส่เสื้อตัวใหญ่ๆเพื่อพรางไม่ให้เห็นว่าเขาตัวใหญ่เขาก็ใส่อย่างสูท ที่เห็นในรูปเนี่ย ก็จะพอดีพอดีกับตัวเขาเข้าเอวชัดเจนไม่ได้ดูว่า อ้วนมีพุงแต่ว่าเห็นว่ามีเอวด้วยนะ มีเอวลงมาทั้งๆที่เขาน่าจะเป็นคนที่มีพุงอยู่เวลาไปคุยกับช่างเนี่ย เราต้องบอกให้ชัดเจนว่าเราอยากได้อะไรแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็เอารูปคล้ายๆกับที่ผม ทำเอามาให้ดูเนี่ยเอาให้เขาดูเนี่ยอยากได้แบบเนี้ยคือมันควรจะต้องเข้าเอวมองตรงๆจากด้านหน้าทรงของ cutting ของสูทมันต้องเข้าเอว นะครับมันทำได้ก็วันนี้เราก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับปัญหาของคนที่ ตัวใหญ่หรือคนอ้วนเนี่ย ถ้าชอบถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง You and Your Style ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ